ใส่ปุ๋ยข้าวโพดรอบสุดท้ายครับ ข้าวโพดกำลังเหน็บฝักครับ อายุ สี่สิบเอ็ด วัน สี่สิบสอง วันหลังหยอดเมล็ดครับ สูงแฮง สูงท่วมหัวยื่นมือ รอบสุดท้ายผมใส่เป็น สูตรเสมอครับ สิบห้า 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 บวก สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งต่อหนึ่งครับ ฝักกำลังเหน็บ นึกว่าแต่สิบ่มีฝักให้ครับ ต้นมันสูงแฮง ข้างนอกบ่ค่อยสูงปานใดนี่ ข้างใน ยื่นมือบ่ถึงดอกเลยครับ สูงมาก ยืนระดับเดียวกันครับ บ่ได้ยืนในร่อง นี่อยู่ในร่อง สูงแฮง ขนาดฝักกะบ่ปานใด เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ กำลังเปิดน้ำ เปิดน้ำก็จะให้ปุ๋ยตามครับ น้ำหยด ต้นครับประมาณนี้ สูงแฮงรอบนี้ สูงจนตกใจครับ นึกว่ามันผิดปกติ นึกว่าสิบ่ออกฝักให้ มันเป็นนำหยังคือสูงแท้ มันแม่นนำเจ้าของอัดปุ๋ยหลายหรือเจ้าของเฮ็ดหยังผิดพลาดซั้นเดะครับ คิดอยู่ แต่พอเห็นฝักเหน็บมาแบบนี้ก็ เออ ชื่นใจขึ้นมาหน่อย เหน็บต้นละฝักสองฝักแล้วครับ ฝักล่างก็จะได้เอาออกคือเก่าครับ เอาออกดีกว่า จ่งไว้ก็บ่ใหญ่ แบบนี้ รอให้มันส่ำฝักบนแล้วค่อยเอาออก ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายครับผม ใส่มา กำลังได้สองแถวครับ เลยมาถ่ายให้เบิ่งก่อน ใส่ประมาณนี้แหละครับ หยอดตรงกลางเลย ตรงที่มีน้ำหยดลง มันจึงละลายไว ถ้าหว่านทางนี้น้ำมันบ่ค่อยมาครับ มันสิละลายช้า หว่านเอามันไวอยู่ แต่มันละลายช้าครับ ให้น้ำหยดใส่ มันจั่งสิละลายไว เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดน้ำหยดแบบบ่ได้ปล่อยน้ำมานำ บ่ได้ปล่อยปุ๋ยมากับน้ำหยดครับ ก็เลยต้องหว่านเอา หยอดเอา เดี๋ยวรอลุ้นฝักอีกทีหนึ่งครับ ใส่ปุ๋ยก่อนครับ เดี๋ยวมันจะบ่ทัน นี่สวย แดดจะฮ้อน ฝากติดตามนำครับ ขอบคุณครับ